สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Isuzu D-Max Highlander Cab นะคะ ปี 2016 คันนี้เลยค่ะ อยากจะบอกนะคะสีดำของร้านเรานะคะ ตอนนี้นะคะ มีเข้ามาให้ลูกค้าหลายคันเลยนะคะ มาค่ะเรามาแนะนำคันนี้กันก่อนเนาะคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max All New Highlander Cab นะคะ ปี 2016 นะคะ เรามาดูตัวรถกันนะคะ ว่าคุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับ ตัว Isuzu คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะเป็นสีดำนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญนะคะ ไฟคุณลูกค้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับคันนี้รถสวยมากนะคะ สาวก Isuzu Highlander นะคะ บอกเลยห้ามพลาดนะคะ คันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เจ้าของเก่าของเขานะคะ คือใช้แบบ รักษามากเลยนะคะสำหรับคันนี้มาค่ะเรามาดู อันนี้แม็กยางนะคะ คุณลูกค้าจะได้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มาค่ะเรามาดูตัวรถกันบ้างว่าคุณลูกค้าจะได้อะไรนะคะ ตัวรถนะคะ สัญลักษณ์ Highlander ของคุณลูกค้านะคะ จะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าจะได้ บันไดข้างด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกันสาดให้คุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ คุณลูกค้า อยากจะบอกว่าเอกสารดีนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ไปให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ออกง่ายอนุมัติเร็วนะคะ ไปที่ไหนไม่จบนะคะ แนะนำลองมาหาเราได้ที่เต็นท์ทรงพลรวมยนต์นะคะ จบแน่นอนค่ะ คุณลูกค้า มาค่ะ เรามาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ กันชนนะคะ คุณลูกค้าจะได้กันชนจากตัวรถนะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว DDI นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ คุณลูกค้ามือเปิดด้านหลังจะเป็นโครเมียมนะคะ ที่สำคัญคุณลูกค้าได้แม็กไลเนอร์ด้วยนะคะ นี่นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมด้านในตัวรถนะคะ ว่าคุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ ด้านในตัวรถของเขานะคะ คอนโซลนะคะจะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้จะเป็น 6 เกียร์นะคะ คุณลูกค้ามีที่วางแก้วมีอะไรครบให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าราคาไม่แรงด้วย เปิดแคปได้นะคะ อยากจะบอกว่าเครื่องเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะคะ มาค่ะเรามาสรุปราคาคันนี้กันเลย คันนี้นะคะเป็น Isuzu Highlander All New Highlander นะคะ ปี 2016 เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 515,000 บาท หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็ฝากคุณลูกค้านะคะ ถ้าสนใจก็ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ ที่เต็นท์ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เต็นท์เรานะคะจะอยู่จังหวัดกาญนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ ที่ร้านเรานะคะไม่ได้มีแต่รถกระบะอย่างเดียวนะคะ รถเก๋งเราก็มีนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ มาเข้ามาชมได้เลย หรือ ลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0984189546 ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้มาอัปเดตรถสวยๆให้คุณลูกค้าชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ